สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ ย่ำคำย่ำแรงมือนี่ก็มาอีกแล้วครับ มาบ้านตาฝันแม่นครับโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับโค้งสุดท้าย ได้มาตามติดตาฝันแม่นอีกครับ ว่าเราฝันอีกบ่ครับมาย่ำครับ ให้เราย่ำตัวเลขให้ครับที่ไปฝาก เอฟ ซี คือเก่าเหรอครับ บกกับบ่ยังบ่ฮู้ว่าตาฝันแม่นเราไป ได้ตัวใดหรือเราลงไปเบิ่งเลขเราได้ตัวใดเมื่อวานเราโทรหาอยู่ครับ เมื่อวานเราโทรหาเผเผอิญทางแอดกับบ่ได้ว่างครับ ก็ไปถ่ายทำอยู่ ทางไกลเราก็บอกว่ามามามาเห็นคักแล้วสั่นครับ เดี๋ยวสอพาโชคสิพาพี่พาน้องไปฟังตาฝันแม่นเล่าว่าให้ฟังว่าเราเห็นตัวใดเราได้ตัวใดอีกครับ ตามสอพาโชคมาครับ สวัสดีครับ คุณตาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณตาครับ
อืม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  บ้านในตีคำฝันชอยเด้อ
ครับครับฝันแล้วมันบ่ครับ
เอามือเขาเอาน่ะหมู่เจ้าเมียบ้านก็ขึ้นมาพร้อมกันนั่นล่ะ
อืม ครับ
คอยอาบน้ำก็เลยอธิษฐาน คอยมันบ่เห็นชัดน้ำอันอันช่วงเขาเบิ่งกันได้หลายน่ะ
โอ้ครับครับ
ปากว่าไปซื่อๆดิแต่ว่าตัวสุดท้ายมันนั่นล่ะ
อืม
มันคือสาม
อ
อืมืคือแปด
ม
บ้านนี้ก็เลย เฮ้ยบ่คักดอกแต่ว่านี่คักคักแน่แตะเก้าสอง
อืม ที่เห็นคักคือเก่าสองมันบ่โยหันโยหันวันเข้าไป
เออเก้าสองสองเก้า มันสิบังตัวนี้ที่ว่าสัน
อืม
บ้านนี่ บ้านนี่เขาก็เลยลงสิไปเอาจานบ้านนี้
อืม
ไปเอาจานมาเมียนก่อนว่าสัน ลงไปที่มันบ่ายโมงนี่ โอ้ยลงไปก็เลยไปเบิ่งเฮ้ยมันยังคือเก่าอยู่ตัวเด็กนี่มันบ่ดึกตัวนี่ว่าซั่นเลยแป้งก็บ่ออกแหม
อืม อืม
ห่วยเดี๋ยวไปตะไปย่างก็ไปเพิ่นยังนั่งไข่ไม้คือคือคือควันเลยเดียว
โอ้ครับ
อืม แล้วอัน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 เบ้าไว้นั่นเนาะ
ครับ
เบ้ามือเขาไปเอาน้ำกันน่ะเขาขึ้นมาบ้านน้ำกลางคืนมาเขาก็เลยฝัน
อืม น่าฝันแล้วติ
ก็คือว่าสิฝันจังเม็ดดิ
มาแล้วฝันเลยบอกขึ้นน่ะ
เออมากกัมันเมียเนาะมากก็นอนหลับเลยหลับแต่เป็นซ้ำดิ สิประมาณ หกทุ่มกว่าๆนี่แหละ
อืม
มันสิแม่น ตีหนึ่งยกกับบ่จับ เพราะมันบ่เห็นนาฬิกา
อืม
คอยรถฝันว่าจังสี่ที่นี่ตีซอยนะเขาก็มานอนตี หูเมียเราก็นอนตีตีบ่ออกเว้ย ฝันว่าบักกล้อมโอ้ฝันว่าบักหยุดลูกอีพ่วง
อืม
เฮียนผันคือจังอยู่เฮียนหลังสูงสูงเลย มันจะมีเฮี้ยนสองหลังดิ
ครับ
มันเฮี้ยนสองหลังเฮี้ยงกันมันจะเป็นกว้างๆอยู่นี่แหละว่ามันขับฆ่ากันเนี่ย ได้ก็จักว่าเฮ็ดอีหยัง กูกูกูกวดบักหยุดจักมาแตาใจขึ้นไปหา เอาป่ามาชงดิยี่นี่ว่าซั่นว่า มันก็เว้ามาลองงองแงงนอน
เอา
บ่นอนอิงอยู่กับแม่ป้าน่ะ
อืม
มันเคยเป็นจังซั่นครับอัน กับแม่ป้า
อืม
อืม
คอยกะย่างเลาะอีนั่นนั่นล่ะคอยก็บ่ถามมันดอก บาดมาเลยลงหนี ลงหนีบาดเนี่ยพอเลยย่างลงไป มันเป็นอยู่เฮียนหลังต่ำที่บาดนี่
อืม
หลังต่ำกระเทือนซ้ำนี่ละ
ครับ
มันมีหลังแล้วก็มีเสียเท่านั้น
อืม
บาดเนี่ยก็เลย บอกจุดนั่งกับไผเนาะสันเดียวไปผมคือจังมี อัน เล็กน้อยผู้หนึ่งบอกคือจังบ่แม่นเป็นมันเป็นล่างๆเป็นเข้าเข้า พอก็เลยย่างหนีมา หนีจากมันมา มาละ นี่ชาวหนึ่ง ดึงสะดุ้งอยู่สันดิ
อืม
ยกสะดุ้ง ยกสะดุ้งบาเนี่ย มาเนี่ยจักลงไปใส่ ก็เลยมาหายายแต่ว่าข่อยได้ปลาเนี่ยข่อยบ่ได้ยกที่สะดุ้ง
อืม
ก็หังได้ปลา ปลาตัวบักเหมือนมันสิเป็นโลเพิ่นแล้ว
อืม
ได้ปลาก็เอามาก็มามาไว้ให้ยายยายก็จักเฮ็ดได้หยังนี่บาดน่ะอยู่เฮียนหลังนั่นล่ะ เฮียนหลังสูงบ่เคยอยู่เฮียนจังซี่จักเที่ยแตะปัดเกิดคนมา บาดนี้ก็ เลยมา นี่แต่บักกันหยุดมากอ่ะ เอ้าปลาเนี่ยล่ะ เอาปลาคือเป็นจังซี่ผู้ใดมาเอาไปอันซอยหนึงว่าซั่น เนี่ยปลาตัวใหญ่ๆเนาะแล้วเลยแวนเอาว่างนี่บ่บ่ฮอดดูกสันซั่นติแวนเอาขางมันแหม
แล่นเอาน้อย
เออแวนเอาหน่อยๆโอ้ยปลาตัวเดียวนี่จะตั้งแต่ที่มาแวนไฟตัวนี่ก็ได้ว่าซั่น
ๆไผล่ะมาแว่นเอา
จักเป็นผู้ใดเป็นคนสีขาวๆต่ำๆอืม
อืม
อ้วนๆจักหน่อย
อืม
ห้วย โอ้ยก็เลยว่าเท่านั้นดอก ว่าเท่านั้นดอก หูเมียสันดิ หูเมีย แล้วมันท่วมฝนตกพอดีแม่นบ่ล่ะยามคืนเมื่อนั้น
ครับ
อืม
เมื่อเขาเอามันกลางคืนมันฝนตกอีกเด้ตกจำ
แม่น
บัดนี้ก็ห้วย มันคือฝันจังซี่เนาะมันจังไดเนาะให้นี่ว่าซั่นแหม นอนบ่หลับดีตีเด้บาดนี้ จักสิตีว่าจังไดบาด
อืม
ข้อยก็เลยมาตีเขาเข้าลงเบิ่ง มันสิมัน <coughs> เก้า เมื่อมันสอง กันนี่ขึ้นก้อนนี่ ร่างนั้นก็สิเป็นเก้า สองเจ็ดปลามันเป็นเจ็ดนั่นก็จะเป็นเก้าสองแปดว่าซั่น
เก้าสองแปดเก้าสองเจ็ดตี
เออ
เก้าสองเจ็ดเก้าสองแปดบ่
เออ เออ
ตีแบบนั้น
ก็เลยตีตีเป็นเลขสามตัวแต่ว่าที่จริงเนี่ยตีเอาจ้อๆนี่เก้าสอง
อืม
เก้าสอง
บาทเนี่ยก็สองแปดโหลดวันออกไปสองเจ็ดโหลด
อืม เอาจังไดคือตีจังสั่นเอา
ไหวตีเอาสองคนเหลือสองเถ่าเด้
อืม
ก็คอยก็เล่าหันแล้วคนหนึ่ง
อืม
แล้วมาปาดเอาปลานี่ไปแล้วปาดนี่สมมติว่าปลานี่
บอก
นี่หัวมัน แล้วปาดว่าตั้งที่นี่ปาดเอาหน่อย
อืม
แล่อ่อน
ๆปาดชุดปัดคนนี้
โอ
บ่ฮอ้ดมันสันมันทำนี่ปาดเอานี่
แล่เอาน้อยๆ แต่ว่าอย่างยาว
เออแล้วหน่อยๆ เออทางแล่ตั้งเต้าอันหัวไปละสุดปัด
อืม
เฮ้ยตัวนี่ก็ต้องไปเฮ็ดจังไดหรอกเว้ยว่าซั่นเพราะว่าจังซั่นมันหูเมียเลย นี่มันสองแปดนี่มันสองเจ็ดเสียนี่เลยนี่
อืมสองแปดสองเจ็ดสองเก้านี่
เออ
เอา
ตี
คันตีคันตีเอาสามตัวเด้อนอกคันบ่ตีเอานะคันตีเอาผู้เฒ่านี่สอง
ตี
เท่าสองเนี่ยก็สองแปดเจ็ดก็ได้
อ่าสองแปดเจ็ดเนาะค่ะ
อืม คันตีเอาก็นำมาสองเท่าก็เก้าสองเท่านั้น
อืม
เจ็ด
สองแปดเจ็ด
มีเท่านั้นแล้วก็ ตีบอกก็เบ้าตึงมาบอกให้ยายฟังเลย
บ่เอาอันบ่เอาบักยุดตัว
หืม
คันเอาบักยุดนี่สิเป็นแปดห้า
เอาบอกยุดก็หาแปดเท่านั้นแหละ
อืมห้าแปด
มันมามันเอาป่ามาส่งเลย
โอ้บักอยู่ดอกปลามาส่ง
อืม
นะ
อืมมันเป็นแปดห้าเด้
ขึ้นไปเลยที่ไปหา ไปหาแล้ว มาลองงองแงงนั่นใส่ไม่ป่าคือเก่าละ
อืม
มาแล้วไปมาเอาป่ามาส่งนี่กันนี่ว่าฉัน
อืม
อืม
แต่ว่าหังบ่หัวซ่ามันหังพามันเว้าอยู่
อืม
ห่วย มันสิบ่แม่นหาเปลี่ยนคือว่าอีหลีบ่ ว่าแต่แค่มันเก้าก็เก้าสองก็เริ่มมาคิดว่าเลขเนี่ยเก้าสอง เออ บ้านเนี่ย ก็มาตีเอาห้าแปดก็มาตีเอาสองเจ็ด อยู่ในเลขสามตัว
เก้าสองห้าแปดสองเจ็ด
อืม
เก้าสอง
อ่า
ห้า
ห้า
แปด
แปด
อืม
สองเจ็ด
ตีเอาสามตัวเท่านั้นเองดิ
สองเจ็ด
อืม
จ้ะ
มานี่
คันเลข
มานี่พอ กังเว้นมาพอเลยลงไปเอาจาน พ่อกินพ่อกินข้าวเที่ยงน่ะจะมันบ่ายโมงเลย
อืมต้องไปเอาจานอยู่หม่องเฮา
เออจานนี่พุ่นเด้
ขอครับอยู่โพ้นปูเพิ่นเนาะ
เออ ขอจะลงไปเอาจานมาล้างไว้ก่อนเนาะท่าน ไปแล้วลวงไปตั้งพี่เลย เดี๋ยวเห็นเรียกแล้วแหม
เดี๋ยวเห็น
มันต้องเป็นสองหาบาท
อืม
แต่ว่าไม่มีเลขหกอยู่ทั้งใจมันเป็นหกศูนย์
อืม
ตัวอยู่ใต้
บัดนี้เห็นชัดๆนี่เป็นตัวใดก็
อัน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 เลขสองตัวน่ะ
แม่นจ้ะ
สองหายังวะ
สองห้า
อยู่จอมปลวกจอม
อืม
อันนี้อยู่จอมปลวกเนาะค่ะ
ปลวก เขียนลงไป
เออยงมันเก้าห้อนละ
ไปคนละแถว จอมปลวก
อืมมันเป็นสองหา ทั้งใต้นี่
จอมปลวก
งามคือกันดิตาหันเป็นหกศูนย์
อืมแต่ลงมาเป็นหกศูนย์ตี
อืมใต้ลงมาหันเป็นหกศูนย์
จอมปลวก
อืม
สองหาอยู่ทั้ง
สองห้า
สองห้า
เราก็เห็นหกศูนย์อยู่ใต้
แล้วเป็นหกศูนย์อยู่ใต้
อืม
อืมเป็นหกศูนย์อยู่ใต้
และสองห้ากับหก
หก
มันเป็น
ศูนย์
ศูนย์
ครูไผครูมันเฮี้ยงกันตัวสองหาอยู่ทั้งหกศูนย์อยู่ใต้จังซี่นะ
อืม
อันนี้เห็นอยู่จอมปลวกเนาะ
อืม
อืม มันก็มีจังสันดิ
อืม
บาดนี้ที่ มักที่สุดคือตัวใดนี่เลขอยู่นี่จ้า
เรียกได้นี่
คุณตามัก
สองห้าสองหก
สองห้าสองหกเอ้าสองหกคือพอเห็น
อืม ค่อยค่อยเห็น เด้ตั้งแต่มือนั่นเด้แต่มือเขาจุดเห็นอยู่
อ๋อ อยู่จอมปลวกนี่เนาะ
อืม
อ๋อ
อยู่หม่องเก่าหั่นล่ะมันเห็นบ่คือเก่าแต่เฮาเบิ่งนำกันพุ่น
สอง อืม สองหก
แต่มากที่สุดคือสองห้าสองหกตัว
มักสองห้าสองหกเนาะ
เออเลขติดศูนย์คือหกศูนย์เห็น
อันติดศูนย์โอติดศูนย์คือหกศูนย์อยู่จอมปลวกกันไป แต่ว่าตัวมากนี่คือสองห้าสองหก
อืมสองห้าสองหก โลกติดเลขติดศูนย์นี่คือ
อืม
หกศูนย์นะวะ
สองห้าสองหก
นี่เท่านั้นได้เห็นเท่านั้นเด้
ครับครับอันนี้ก็คือสรุปแล้วเนาะครับเนาะ
เออเออเท่านั้น
ตัวเลขที่สรุปได้แล้ว
อืม อืมตัวสรุปได้แล้วเนาะ
อืมอืมอืม
ครับนี่แหละครับคือตัวเลขที่สรุปออกมาครับ ความฝัน ความฝันเมื่อคืนนี่เด้เนาะมันบ่าวเมื่อคืนนี่เนาะ
อันนี้เลขเห็นอยู่หันนี่
อ๋อบ่เพิ่นมันสิต่อกันมาก่อนความฝันก่อนมันบ่
อืม
ที่เฮาไปเบิ่งมาแล้ว
อืมที่ไปเบิ่งมาแล้วมาฝันบัดนี่
อันนี้เขาไปเบิ่งมาแล้ว
มาฝันจ้ะ
เออมาฝัน อืม
เลขความฝันมี สองแปดเจ็ดมันบ่าว
เออ
สองแปดเจ็ด
เก้าสอง
เก้าสอง
ห้าแปด
ห้าแปด
สองเจ็ด
สองเจ็ดนี่คือเลขฝันนะค่ะ
จำนวนเลขความฝันตัวใดที่อ่าวมากที่สุด เลขความฝัน
โอ้อันนี้เหรอ ก็ว่ามักก็ว่ามันเลขติด เข้าสองนะ
โอ้ตัวมากคือเก่าสองคือเก่าเนาะ
อืม
บาทนี้เลขจอมปลวกบาทนี้ต่อลงมาตัวจอมปลวก
เรา ไปเห็นอยู่ยามมื้อเช้าสิไปเอาจาน
ไว้เที่ยงแล้ว
เทียง
โอ้ตอนเที่ยงสิไปเอาจาน
อืม
ก็เลยไปเห็นเลข สองหาเมืองเกื้องแมันบ่
สองห้า ตัวอยู่ใต้คูอยู่ใต้มันเป็นหกศูนย์
จ้ะ
อืม
จ้ะ
อืม
เห็นสองห้าแล้วก็หกศูนย์
อืม
สองห้าอยู่บนหกศูนย์อยู่ล่างเนาะเอาเนาะ
เออเออ
บาทนี้สองหกนี่ได้เอากัน
สองหก
เห็นตอนไหนครับตอนสองหก
สองหกเห็นแต่มือนั่นล่ะ
โอ้เห็นเนี่ย
อืม
โอ
มือแรงมือ้
เห็นมาแรง
เห็นตอนเฮา
มือที่
เขาอยู่น้ำกันเออ
ไปเอาไปจุดธูป
มือไปทำพิธี
อ่า
ไปทำพิธีขอ
ขอ
อืม
เลย เราเห็นสองหก
เห็นสองหก
ครับ สรุปเลขงวดนี้เนาะ
อืม
สรุปแล้วก็มี สองแปดเจ็ดเก้าสองห้าแปดสองเจ็ด
อืม อืม อืม
จอมปลวก สองห้าหกศูนย์สองหกแค่นี้เนาะเอาเนาะ
อืม เออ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 
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ สรุปแล้วครับ สรุป ของเลขตาฝันแม่นคือโค้งสุดท้ายแล้วครับนี่สรุปแล้วตัวเลขของคุณตาฝันแม่นครับ
โค้งสุดท้าย ค่ะ
สองแปดเจ็ดเก้าสองห้าแปดสองเจ็ด สองห้าหกศูนย์สองหกครับเอาให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาครับ ไปเสี่ยง
เสียง
<laughs> ครับไปเสี่ยงเบิ้ง
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะค่ะ
ครับให้ ถูกโศกมันมันน้ำกันนะพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้ครับ
ยายเห็นที่ต้นกล้วยนะว่าว่าสองอย่างเนาะว่า สองเจ็ดที่ว่าสองสี่เห็นเห็นเลขสองคู่ได้ยังไง
อืม โอ้ยายไปเห็นอยู่ต้นกล้วยอีกติ
เห็นที่ต้นกล้วย
อืม ยายก็บ่อยู่เนาะบ่ได้ถามยายเอาเอาแค่นี้ก่อนเฮา
อืม เออ
มื้อนี้สรุปแค่นี้ก่อนเนาะ
อืม
ก็ขอบคุณคุณตาฝันแม่นหลายๆครับขอบคุณครับ
เออโอ้ยโชค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีได้อ
ขอบคุณค่ะ คุณตาค่ะ
ขอให้เลขเขาเด้อปู่เอ้ย
ค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคันมักคันชอบก็จังซื้อคันบ่มักก็ เลื่อนผ่านเด้อค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณตาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเราก็เว้าตามที่เราเห็นเรา ฝันเนาะค่ะ
แปลกอยู่ดิ เขาเอาน้ำกันเนี่ยนะมาฝันเนี่ยมันขึ้น
ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง
อืม
ว่ามันสิบ่ฝันหยัง
ขอบคุณค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ โชคดี โชคดีค่ะ เอา
ยังมาฝันอยู่